มาเด้อค่ะ มื้อนี้มากินก้อยบ้านโมงค่ะ อยู่บ้านโมงค่ะ ทางไปบ้านโพนศิลา นี่เดนี่เดเดเดแควอันนี้เดที่เอ่ยว่านี่เตือน
โอ้กระดูกอ่อนนะ
แควกระดูกอ่อนเนี่ยบ้านโพนศิลา
เอาผู้นี้ก็ไปกินน้ำกัน
ยายเถ่ง ก้อยยายเถ่ง
ฮะ
แถววัดอีหยังกันเนี่ย
สีดอกกาวเอ้ยสีสะอาด
วัดศรีสะอาด ตามรอยผู้ไทยดำมากับผู้ไทยดำล่ะค่ะนี่ตาม
อืม
เอาได้หรือบ่ตาลยาวๆนะ
รอยผู้ไทยดำ
อืม
เอายาวๆ
คุณนะ ผู้ไทยดำพามากินเด้มือนี่ แบบนี้ค่ะรูปหล่อที่สุดในอำเภอบ้านโม
กินหลายๆเด้อกินหลายๆขอบใจที่มากิน
ง อร่อย
แซ่บปะ
แซ่บ
อืม
เริ่มต้นเท่าไหร่นี่
60 บาท
60 บาทนึง
ย่างละ 60 บาท
10 บาท
อย่างละ60 บาท
ย่างละ60ได้บ่แพง
เปิดตั้งแต่จังมงหอดจังมงแม่
ประมาณ
แซ่บแซ่บ
6:30ฮอด3 ทุ่มอันนี้เพราะว่าตอนแรกจะขายแจ่วฮ้อนนี่
6 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม
ไม่ได้
ลาบก้อยซอยจุจิ้มจุ่มแจวห่อนย่าง
เจลฮ้อน
ตำบักฮง มีหมด
ประมาณ 100เมนู
ในร้านเดียว
รวมเหล้ารวมโซดารวมเบียร์ด้วย
นั่นค่ะ มาจะเห็นไหมค่ะพวกงามๆดอก
ซอยจุกันมี
ใส่จุกับมีตรงขามค่าแค่บางอย่างน่ะ
อะไรค่าแค่
ใกล้สิฮอดวัด
ทางออมสินเนี่ย
ทางออมสิน ธนาคารออมสินบ่อ้าย
บ้านออมสิน
ข้างธนาคารออมสิน
ทางไปบัน ทางไปบันนาดอกไม้โพธิ์ล่า
หอมข้าวคั่วขนาด ทางไปบ้านนาดอกไม้บ้านโพนศิลาค่ะเขาสิรู้จักดี มาบ้าน อำเภอบ้านม่วง
วัดที่บนละนี่พัดลมนี่ เอาไป
ก็เลย มารีวิว ให้คนบ้านม่วงได้รู้ว่า อยู่บ้านม่วงก็มีร้านอร่อยเยอะแยะ แซ่บแซ่บ
เป็นยังไงบอกตามตรงเด้อ
แซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บ
กับก็กินว่าเผ็ดเด้ไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ขมเด้มันก็สิได้แบบนี้
แซ่บแซ่บ ไม่ขมมากพอดีแซ่บ
เผ็ดอยู่เพิ่นเอากระเทียมให้บ่
อร่อยอร่อยอร่อย
กระเทียมบักพริกสด
อร่อยอร่อยค่ะมีอยู่ เอกลักษณ์ของเรานี่สิซอยหอมแบบเป็นโคโลเคเลแบบนี้พอได้บ่น้อยพอสิได้คุยหอมเข้าไป
เออบ่น้อยเด้ บ่น้อยคันน้อยคันน้อยว่าแม่นยายเถงเขาว่า <laughs> แม่น
ถ้าน้อยบ่แม่นยายเทงค่ะ
ลูกค้าไปกินบอกว่าคันน้อยว่าแม่นยายเถงได้ตอนมันนี่เขาว่า
นี่เอกลักษณ์ของเราเนี่ย
ตอนใหญ่
ถ้าซอยแบบนี้มันได้คุยน้ำเนื้อพร้อม
ว่ายายนั่นละวานมื้อนั้นน้องไผ่ซอยเนาะ คันน้องไผ่ซอยหรือว่าบ่แม่นยายเถงนี่ละว่าบ่เป็นตอนของยายเถง
ถ้าซอยแบบนี้มันได้คุยเด้
แม่นแล้วมัน
ได้คุยแล้วบ่ข้าวเนื้อ
สิแซ่บไปคนละอย่าง
แมนค่ะ ต้มคือกันของเราน่ะ ตอนหอม8 เส้น
ก็ บ่เห็นตอนหน่อย
ตอนหอม8 เซนค่ะแซ่บ
มากินตอนค่ำเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด
เนื้อเปื่อยดี
เปื่อยดีค่ะ เป็นแต่ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยดีเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
ถูกกันมาก
ก้อยแล้วนี่ บ่ได้มีแต่เนื้อเลยค่ะมีเครื่องในพร้อมครบสุด ขายดีนะนาย ถ้าบ้านม่วงบ่มีผู้ใดบ่รู้จักเราดอก
ยักษ์เบิด
หมดที่หมดแดนเปิดมาจักปีแล้ว
เมื่อ7 ปีละ
เท่าไหร่ปี
8 ปีละ
7-8 ปีแล้วอยู่นี่นะคะ
แต่อยู่หน้าออมสิน
ตั้งแต่อยู่หน้าออมสินสถานที่จอดรถกว้างขวางอลาอลามจอดได้เป็นร้อยคันพุ่นนะมาโหลด
ร้านน้อยๆแต่กี้เนาะ
นี่มองใดก่อนจะเปิด
เอ้าอยู่ตรงหน้าออมสินตะกี้แต๊บแยบอันเดียวเดียวสิ
อ๋อ
อันน้อยๆมีตัว3 อัน
อ๋อ
นี่ก็ขยายออก
วันนี้ก็ขยายออกแล้ว ได้ขายดีก็ขยายเลยเนาะ
ก็ได้ขายกัน ถ้าแรงซื้อหลายคนก็สิหลายแต่ว่าแรงซื้อบ่หลายเนาะอันดำเนาะ มันก็เมืองบ่ใหญ่บ้านเฮาน่ะก็มีแต่ซุ่มเก่าๆซุ่มข้าราชการนั่นนี่
ก็เพราะกินมัน60 บาทหนึ่ง
บาท
มักแต่ตอนหอมนี่ล่ะ
เจ้าก็มักคือข่อยเนาะ
เป็นคุยโคโลเคเล เป็นเอกลักษณ์บ่คือหมู่
เพราะว่าคันซอยตอนหน่อยมันเข้ากันกับเนื้อมันเป็นคือจะกินจะปูไป
แม่นค่ะ
เฮ็ดโคโลเคเลสิมันสิแบบ
มันได้สดหอมพร้อมเลย ต้มก็แซ่บ หอมเพียหอม ก้อยเนื้อก็แซ่บเอาผู้ใดอยู่บ้านม่วงหรืออยู่ ละแวกใกล้เคียงนะคะสามารถมา นี่เลยแวะชิมได้เลยค่ะ ร้านยายอย่างก็ยาย
ยายถิง
ยายเทง
ยายเท่ง
ยายเทง
ยายแข้ง
มีชื่อมีซื้ออะไรยายถิงแต่ซื้อนี่น่ะซื้อมวนซื้อนี่เด้
เราซื้อนี่แต่ว่าสายาเราน่ะอันนี้สายานี่ยายเทงผู้ใดก็รู้จักว่ายายเทงขายกาบก้อย ย่างต้ม ลาบก้อยซอยจุย่างแจวห่อนเริ่มต้นแค่ ตำบักหุ่งครกละ40 บาท
เริ่มต้น10 บาท
ลาบ
10 บาท
กระปุก10 บาทนี่เขาเนี่ย ลาบ60 บาท มาได้เลยค่ะใกล้ๆกับ ธนาคารออมสินป่ะ
ธนาคารออมสิน
ใกล้ๆกับธนาคารออมสินนะคะอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะวันนี้มาตามรอยรีวิวอัน ผู้ไทยดำค่ะพามาเด้อค่ะ เอาจังใดกะ ขอฝากร้านนี้ไว้ในดวงใจไทยบ้านโมงเลยเด้อค่ะ ป้าค่ะสวัสดีค่ะ